เซนครับ Official
เธอมาทำให้ละลายโดนสาปให้ตายแล้วตายอีกอย่าได้คิดที่จะหลีกต้องโดน
โอเคนะครับผมทุกคนวันนี้คือเกมของ Minecraft นะครับแต่ว่าวันนี้อยู่ในโลกของการ์ตูนนะครับผมวู้ฮู้วันนี้ก็อยู่กับไอชิการนะครับผมแล้วก็เอ้ามันอยู่ไหนวะดิสคุงอยู่ไหนวะโหลการเห็นบูดิสไหม เฮียอะไรเฮียอะไรเฮ้ยเฮียเออ
ส้นตีนชิบหายเลยเหี้ย
ไอสัตว์ดูอาทิตย์นี้คนคนตีนกูเลยเฮ้ยเฮียอะไรวะใครวะ
โอ้พุ่งทำไมพระอาทิตย์กูส้นตีน
สวัสดีครับ
โอ้ยเฮีย
ครับพี่พี่ครับ
สวัสดีครับ
คร
สวัสดีคร
ทำไมนะ
ับ
ับ
ไอ้กูเห็นว่า skin พวกมึงเหมือนกันมากเลยเฮียเฮียก๊อปกันมาเหรอฮะเป็นเกย์ปะเนี่ย
อ๋อ
เหี้ยเลยเหรอฟันเหยินอะ
เฮ้ยครับทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ในโลกการ์ตูนนะครับผมนะก็คือว่าเนี่ยทั้งโลกก็แบบว่าเป็นการ์ตูนหมดเลยนะวันนี้เราก็มาชีวิตรอดในโลกนี้กันนะครับผมว่าเราถึงแค่ไหนครับผมตอนนี้เลือดก็น้อยละไอ้เหี้ยแต่ว่าผมเปิดโบนัสเชลนี่หว่าไอ้กล่องอยู่ไหนวะหากล่องนี้ทุกคนกล่องอยู่ไหนวะอยู่ไหนอะเห็นไหมเนี่ย
เหยินเอ้ย
ไม่รู้
ไหนวะอันนี้ไงกล่องอยู่นี่ควายนี่โอ้ยโคตรเท่อะนี่วะ
เอาด้านนิดหน่อยครับ
โอ้โหอะไรวะมึงลั่นได้ไงวะมึงไม่ใช่เซอร์เวอร์เหรออ้าวไม่ใช่
ไม่ก็ผมเอาชีวิตรอดไงผมตั้งให้มันตีกันไม่ได้เดี๋ยวมันแกล้งกัน
เหยิน ใช่ปะเนี่ยจริงปะเนี่ยไหนการตีกูดิ
ใช่ใช่แล้ว อื
ฮะอะไรวะ
มันบั๊กพี่ภาพลวงตาภาพลวงตาเมื่อ
อ๋อบักบักบักอ๋อการ์ตูนแล้วก็เกิดขึ้นได้เออใช่ใช่เฮ้ยเดี๋ยวนะ
โอ้ นี่นะครับเราต้องมาเสกไม้ให้คนนี้นะครับ
เฮ้ย เอ้ย
ช่วยเขานะครับ
เออเออโอ้ทุกคนโอ้โหมามาจากไหนวะเฮีย
อุ้ยโอ้ยชิต แอล พี จะบุกจ๋อ
โอ้โหเฮียมาเยอะมากเลยทุกคนว้าวโหทุกคนดูสติ๊กดิเฮียโคตรเหมือนโคตรเหมือนการ์ตูนเลยฮะเฮียอะไรวะ
ไปพร้อมรบทุกคนไป
ฮะ
เดี๋ยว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 
เราเรียกอะไร
อุ้ยเฮียดูหน้าไอ้คนนี้ดีอ่ะโอ้ shit โอ้พร้อมแล้วไปไปทุกคนไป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 หาหมูละต้องเอาต้องอาหารก่อนเฮียอะไรวะ
ไปไปไปหาหมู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 หมูหมู
หาหมูหมูอันนี้ไงนี่ไงหมูหมูไอ้เฮียข้าวเออหมู เอ้าเฮีย
แป๊บนึงพี่แป๊บนึงแป๊บนึง
อะไรวะ
ดับหมูดับหมูดับหมูนี่ไงพี่ดับแล้วดับแล้ว
เอ้ยเฮียหมู drop แล้วเออดีดีดีโอเคขออนุญาตแดกฮะ
เดี๋ยวนี่มัน
ใครเชียร์เชียร์ถีบพี่ละวะมองไม่ทันฮะ
ไม่รู้ไม่ต้องรู้หรอก
ไม่ต้องรู้เฮียอะไรไปไปเดี๋ยวเดี๋ยวเราตัดไม้สักต้นนึงครับทุกคนเอ้ยมันบางตาอย่างเลยวะเฮียมองไม่เห็นวะ
ไปพี่ผมช่วยตัด
โอเค
ตัดแล้วตัดแล้วตัดแล้ว
โอ้ยตัดเร็วจริงต้นไม้เฮียนี่ไปไปโลก
มา
โอ้ชิต
การ์ตูนอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับทุกคนเย
ลูกการ์ตูน็นะครับ
ดกูตัดแค่ต้นเดียวเนี่ยมันเยอะจังวะ
เฮ้ยพี่เอาไปให้คนนั้นเอาไปให้คนที่พี่ชอบ
เอาคนไหนใครวะ
ยอดตัดตัดตัดดิยอดยอดตัดตัดตัดอีกตัดอีกยอดบนหัว
ตัดไหมตัดตัดตัดอ่ะตัด
ตัดตัดเออตัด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 
ตัดตัดตัดโอเคตัด
ตัดดิตัดดิ
อ๋อมีอีกเหรอโอ้โหเฮียอะไรวะ พ่อมึง ไอ้นั่นดูหมูดิ
ไอหมูเวนไอหมูเวนไอหมูเวน
อ้าวดิควาย ไอ้เหี้ยหมูนี่ไงตายไปเหี้ยวา
แม่งแม่งไปยึดตู้กันตอนไหนวะเนี่ยแม่ง
ย โคตรเยอะเลยมันจะมีวัวอีกปะวะ โอเคเราตัดต้นนี้สักต้นนึงนะครับผมเผื่อจะมีวัวหล่นลงมานะมีมีวัวปะเนี่ยข้างบนอ่ะพุดิษ
แป๊บนึงเซตก่อน
ฮะเซตเทียอะไรวะไม่มีไม่มีเซตเทียอะไร
มีพี่มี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 
เอามีเหรอเฮียเอ้ยเสียงเฮียอะไรวะเอ้ยกูยังไม่ได้ตัดเลย
มีมีพี่มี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 
หนูนะ โอ้ shit นี่ละวะใครมันดันกูวะ โอ้ shit shit ไปดีกว่ากู
ทำฟาร์มหมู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 
ฟาร์มหมูเฮียอะไรไอ้สัตว์โหโคตรเยอะเลยเฮียเยอะจัดอ่ะมันเยอะจังวะไอ้เฮียกายแล้วเพื่อนมันคุยดูหน้ามันดิหน้ามันโคตรเออ
ฟาร์มหมู เออ Death Note พี่
โอ้โห
Death Note
ไอ้เฮียเออว่ะการ์ตูนมี Death Note ด้วยด้วยว่ะไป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 
ไอพี่เบคอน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 
ไหนวะเฮ้ยข้างล่างเอ้ยข้างหน้าอะไรวะอ๋อมันเป็นการ์ตูนมันเป็นก้อนกวดนะครับผม
ไปพี่เราจะไปเป็นราชาโจรสลัดให้ได้เลยไปพี่ไป
โอ้ไอ้เชี่ยโอเค
ออกทะเลกันเถอะออกทะเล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 ไปไปไป
โอเคไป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 
โอเคโอเค
ไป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 
เออ เออ เฮ้ยข้างหน้าอะไรเฮ้ยก่อเหตุเฮ้ยอะไรอ่ะ
โอ้
รืน
เฮ้ย
อุ้ยไม่ถึงเร็ววะโอ้ยเรือกากวู
เฮ้ย
โอ้ shit
น
รืน
ไอ้เฮียเราวะ
ถึงแล้ว วันปีนึงเหรอ
เหมือนมึงไงควายอ้า
อ้าวต่อยไหมล่ะ
อ๋อ
วเฮียเอาเอากูไว้ไอ้เฮียเฮ้ยทุกคน
copper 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 ขุด
ไปทำสายฟ้าเอ้ยเฮียคุยดีคุยดีเหยินโอเค
ขุดขุดขุด จบไฟไฟหรอ
เออทำสายไฟทำสายไฟ
ตำรวจไล่นะ
ไม่มีหรอกเฮียตำรวจโง่ฮะ
ไปพี่ทำทอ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 
ไปไปไปเร็ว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 ไอ้เฮียการยืนนิ่งทำไมเร็วช่วยขุดเร็วโอ้ยช้า
ไปพี่เราใช้
เฮ้ยพี่พี่
โพด
ทออันนี้เราใช้ทออันนี้ทอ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 
ผมขุดไปแล้วพี่พี่ผม พี่ผมขุดแล้วพี่ผมขุดแล้วพี่
เออขุดเยอะยังไงเฮียโอเคไปไปไป
รวยพี่รวยเลยรวย
หลงหมูไง
กูทำไม่ดิเดี๋ยวกูทำด้วยทอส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 
ทอชทอช
หยุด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 ไอ้เหี้ย
ทอส ทอส ทอส
ฟากฟากหมูฟาก
ลงเหมืองกูลงเหมือง
ทอ
ฟากฟากฟาก
ส
ทุกคน
ยอดลงมาเร็วพี่วางน้ำให้เรายอด
ยอด
วางน้ำแล้วโอเคโอเคโอเคโอ้ shit
Here we go again.
โอ้ชีวิตโกเกนไปพี่ไปทางนี้ไปทางนี้
เฮ้ยอะไรวะไอ้เหี้ยหนึ่งสิบ
โอ้โหทุกคนลงลงลงแล้วผมตอนนี้
เฮ้ยเราหาเพชรนะหาเพชรหาเพชรหาเพชรเฮ้ หาเพชรก่อนเพชรอยู่ไหนวะโอ้ยมันคืออะไรวะเนี่ย
เฮ้ยเจอ amethyst เจอ amethyst
เชี่ยไอ้มาทิศเฮียโอ้
bro
shit จะตายเฮียโหไหนบอกเจอยากไงกากจังวะ
ฟาก ฟาก ขุดเลยพี่ขุดเลยขุดเลยขุดเลยช้าพี่ใช้นี้ใช้นี้ใช้นี้
ขุดเลยขุดเลย โอ้โหขุดไว้ตกแต่งบ้านเร็วขุดไว้ขุดไว้
โอ้โห เสียงแบบฟินหู
ฟินมากฟินจริงไอการฟินไหมโอ้เฮ้ยทุกคนเดี๋ยวเราเอ้ยผมว่า
แถวนี้แรกตรงนี้เพชรนะว่าเราหายเรีย
ใช่เหรอมาพี่ตามผมมาเดี๋ยวผมช่วยหาเลย
ไป
โอเคซาเดย์ถูกลบล้างไปหมดแล้วไม่ไม่ก็ได้เรื่องอยู่เลย
อะไรมึงไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยอะไรเฮ้ยโอ้ shit เมื่อกี้ที่มือเหี้ยอะไรวะ
เจอเพชรแล้วพี่เจอเพชรแล้วเจอเพชรแล้ว
อู้เพชรพี่เพชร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 
โอ้โหไอ้เหี้ย
เพชรเพชร โอ้เพชรเพชรเต็มเลย
โอ้
พ่อมึงไอ้เหี้ย
โหย
เก็บเปิ้ลทองก่อนเลือดจะหมดเหี้ยเฮ้ยอ๋อเดี๋ยวเราไปนรกไงไปหา
โอ้ย
Nether Fortress แล้วทุกคน
ไปไปไปสร้างประตู Nether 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 bedrock bedrock
สร้างสร้างประตูหน่อย ดึงน้ำเหี้ยอะไรวะ
ไปเราสร้างประตูกันเถอะ
ไหนอะไหนสวยแล้ววะ
สร้างเลยดิ
อะไรยังสร้างไม่เสร็จเลยเหี้ยใจเย็น
เอ้า
อ้าวอ้าว
เอ้า
เอ้าเออ
อ้าวฮะ
เออเอาไปล็อกสร้างไอ้เหี้ย
โห
เอาเอาเอามึงเป็นหรอ
เฮ้ยมันอยู่ใคร obsidian เลย bro
เออว่ะ <laughs> เออกูเห็นเป็นไอ้นั่นไอ้เหี้ยโอ้ shit ไป let's go
ไปไปไปโอ้ shit โอ้ shit มาเร็ว let's go let's go let's go
Let's go ว้าว
วู้ฮู้
โอ้เราหา netherite กันดีกว่า
อุ้ย
Nether Fortress อยู่ไหนวะเอ้ยนี่ที่อะไรอ่ะคอร์สเหรอโตฮะผมผมอยากได้ enchant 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 หน่อย enchant หน่อย
ได้ครับเอ็น
enchant efficiency นะครับผมสลอ
ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน ด้านหลังครับด้านหลังครับนี่ครับเอาไปเลย
อ๋อเย้วะ
แบบนะ โอ้โห
โอ้ shit ร้องไห้เอ้ยเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยมาดิเฮียควายกากตดเฮียมาหมูนี่ไงเราเฮ้ยได้ crossbow แล้วทุกคนเย้ตึงเกินว่ะ เดี๋ยวเราหา Nether Fortress มี Netherite ไหมเนี่ยข้างล่างอ่ะโหล
โอ้ผมได้มาเป็นชุดเลยพี่
ใช่หรอไหนวะเฮียทำไมเร็วจังอ่ะไหนอ่ะอยู่ข้างล่างเนี่ยลงมาดิ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วนี่เต็มเลยเต็มเลยดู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 นะดูนะลุกมีลุกมีลุกมีแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงนี่ไงนี่ไง
ไหนวะไหนวะไหนวะ ไหนวะ อ่ะลุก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 เร็ว โอ้ fuck มันเยอะจังวะ ควายมันเทียบบีกเฮียโอ้ shit
นี่ไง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 เอาไปเอาไปเอาไปเต็มเลยเต็มเลย
shit แล้ววะอะไรอีกเนี่ย Netherite ingot เย้ไหน up up ชุด up ชุดเอาที่ up มาหน่อยเอาที่ up หน่อยเร็วเร็วเร็วเอาที่ up มาหน่อย
อ๋อเอาไปเอาไปเอาไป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  up มาแล้ว up มาแล้วเนี่ยเต็มเลยเต็มเลยเต็มเลย
เอา up เฮียแล้ววะอ่ะงั้นทิ้งเลยทิ้งเลยเฮียโอ้ยเอาเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะโอเคชุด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  เย้เอ้า
เอาเฮียกูเรียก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 มันกากไอ้เหี้ย
โอ้ shit
นี่ครับนี่เท่าไหร่นี่
ไหนวะกลับกลับแล้วกลับกลับกลับเลยพากลับไปหน่อยโอ้เฮียนี่หาเรื่องกูเหรอฮะ
ทีพียอดหลอดโอเคมายอดอุ้ยอะไรบนฟ้า
ไหนวะ เฮ้ยอะไรอ่ะเออไหนวะดีเอ็นอยู่ไหนวะ
ดิสสร้างดีเอ็นดิดิ
นี่ไงนี่ไง stronghold นี่ไงนี่ไง
ใช่เหรอไปไป
ไปไปไปโอ้ชิ
ไปหาหาประตูหาประตูเฉินเหยินเฉินเฉินเหยิน
เอาประตูประตูอยู่ไหนวะประตูอยู่ไหนวะเฮีย
ไหนวะเจอแล้วอันนี้ห้องสมุดนี่หวะ
วาย
โอ้ยโอ้ย
ว้าย
การ
เออ
เจอแล้ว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 ทีพีมาทีพีมา
ไหนอยู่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 ไหนเชี่ยเจอแล้วว่าเฮีย
ไปไปไปได้เวลาลง
ขุดมาก่อนดิขุดกดเอ้าขอขอแอปด้วยหน่อยเยสมันเป็นแนวตั้งด้วยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้
อุ้ย
shit
ยอดยอดอันสุดท้ายยอดเตะ
ไปเลยเอา
อ๋อไหนอันสุดท้าย
อันสุดท้ายยอดแตะแตะ
โอ้โหชิ
ฆ่ามังกรฆ่า
อ้าว
เอากูไม่วาร์ปอ่ะ
มังกรฆ่ามังกร
อ๋อวาร์ปแล้ว
เอาทำไมเรายังไม่วาร์ปอุ้ยโอ
โอ้
ยอดดูจอ
้ยทำขึ้นไปหน่อยทำขึ้นไปหน่อยอยากเห็นมังกรอ่ะ
ไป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 
ไป let's go bro มังกรอยู่ไหนวะ
ยังไงมังกรอยู่นู่นโอ้
อยากเห็นมังกรว่ะ
my god fucking shit
โหโคตรมืดอ่ะไอ้เหี้ยปักไฟหน่อยเร็วเร็วเร็วมืดมากเลยเหี้ย
ปัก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 
ไหนวะมังกรยังไม่เห็นมังกรเลยเหี้ยไหนวะไหนอ่ะ
นี่ไงมังกรมังกรอยากตายไหมมังกร
อ๋อโหเย้มังกรโคตรเท่อะโหมาดิจ้า อ้าว
เอ้า
เอา
อ้าวฮะเหี้ยอะไรวะ
เอาเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ผิดพลาดนิดหน่อย
อ๋อชิดชิดชิดอ้าวตายเหี้ยโอ้เอามันลูกเอามันเออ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 เอามันลูกฆ่ามันอยู่นะวะเอาเรียบร้อยเอ้า
ไปไปเอาต่อต่อ
Ender Dragon ตายพอดีเลยโอเคครับทุกคนวันนี้ก็ได้เวลาจบคลิปแล้วนะครับผมนะโลกการ์ตูนก็
เย้ทุกคนครับตอนนี้จบจบคลิปไม่ได้กี่นาทีนะครับ
เย้จบเกมอ่ะจบเกมโคตรไวเลยโอเคครับผมบ๊ายบายครับควายเอ้ยโลกการ์ตูนมันดีอย่างวะเอ้ยหมาโคตรน่ารักเลยทุกคนเหมือนการเลยเฮียตด
อ้าว
ดูดิ
พูดงี้ก็หวานเจี๊ยบสิครับอยากโดนสูตรใช่ไหมล่ะ
หน้าเขาเนี่ย <laughs> ไอ้ควายไม่อยู่เฮียออกเซิร์ฟไปแล้วโง่เฮียดูนะ
โอเค ออกจริงเหรอฮะออกกันเนี่ย
เออดูหน้ามันดีเฮียควายโง่
แฟนผมน่ารักจังเลยครับ เจอแบบนี้ก็ตายดีครับ ใครจะมองว่าผมคลั่งรักก็ไม่เป็นไรแฟนผมน่ารักเกินไปครับ เจอแบบนี้ก็ตายดีครับ คนอะไรไม่รู้อยากอยู่ด้วย